ปลดล็อกระยะ2วันแรก Mega Bangna คนเริ่มมาแล้ว รถเริ่มมากันแล้ว EP ก่อนเราอยู่ข้างล่างกัน ทีนี้วันนี้พาไปช็อปดีกว่าพานางแบบไปช็อปดีกว่า แมคโดนัลด์ก็เปิดแล้ว ตัวนี้ทำเปิดใหม่นะเมกะ ยังไม่เสร็จหรอก ปิ้ง นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโปรดเราเพลินพุง ไม่ต้องจ่ายสดครับเซ็นเอา มุกเลย ร้านที่นั่งโต๊ะก็ต้องมีเว้นระยะนะครับกากบาท ต้องเลือก โอ้เก้าอี้กองเต็มเลย โต๊ะหนึ่งนั่งได้อยู่คนเดียวสองคน โอ้ เรามีมุมถ่ายรูปเพิ่มละ ดูตรงนี้เป็นไอ้น้ำ โคตรเท่ มันเป็นไงวะ เย็น <laughs> โคตรเท่ เท่ว่ะ ตาบักก็เปิดแล้วเด้อ เอ้ยมีมุมใหม่มีมุมใหม่ มุมถ่ายรูปใหม่ๆนะครับ อ๋อเป็นเส้นพลาสติก อ๋อเป็นเส้นพลาสติก แล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงมาว่าอยู่ทำมันช้าๆสวยดี ตรงนี้ให้เดินเล่นด้วย เฮ้ย โซนใหม่โซนใหม่โซนใหม่ มีที่ให้นั่งด้วย โซนใหม่จ้า คนคึกคักแล้วครับ อันนี้ของยูนิโคลนะครับ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าไปต้องมีการสแกน วัดอุณหภูมิตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดก่อนเข้า นางแบบหิวละ นางแบบไม่ไหวละ ฮะ อะไรนะ
นั่งในโต๊ะละหนึ่งคน
เอาก็ต้องแยกโต๊ะกันเหรอ ก็แยกเดี๋ยวนั่นแหละอยากกินไหมอ่ะ
โอ้ยไม่เอามันจะมาเลยมากินแยกกันยังไง
เอาทำไง โต๊ะละหนึ่งคน
โต๊ะนึงนั่งได้คนเดียว
เออเราก็นั่งแยกโต๊ะกัน
โอ้ยกี่ชุดล่ะเปลืองเอาไหม
อ๋อจากแล้วสรุปว่าต้องกินโต๊ะละคนนะครับ
คือเป็นการบังคับนะ
ที่นั่งพักนั่งเล่นก็เว้นระยะนะครับมีกากบาทไม่ให้นั่งติดกัน ก็มาคึกคักคึกคัก ไม่ตำรวจเขาไม่จับแก้ผ้าในห้าง นี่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 เต้ เอาละอึ๊บ ไปชนะ เช็คอินเหรอ
อ้วน แก้ใหม่และฉีดแนวกัน
อ่านแล้วอ่านไวมาก
คุยกับคุณโด่งแล้วเมื่อกี้
ใส่เบอร์ แค่นี้ใช่ไหมครับเช็คอิน
ใส่ถุงมือก่อน
โอเค
ตอนนี้ต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะแล้วก็อย่างนี้นะคะ
ตอนออกลูกค้าต้องเช็คอินตอนออกด้วยนะครับ
ได้ครับได้
ก็เช็ดนะคะ อย่างนี้
นี่คือขั้นตอนก็ไม่ยากนะสแกนแป๊บเดียว สแกนแล้วก็ ใส่เบอร์โทรแล้วก็เช็คอินละเสร็จละ มีเป็นระยะห่างนะแต่ละจุดแต่ละจุด มีพลาสติกกัน เช็คเอา อ๋อมันเลือกเวลาด้วยใช่ไหม
ค่ะแล้ว เช็คดูค่ะ
จึ๊บ
ใช่ไหมครับรบกวนสแกนหรอกนะคะ ไม่รู้จะวางไหน
ขอบคุณที่ตอบแบบผม อ่ะก็ดิมันก็ติ๊กติ๊กอะไรยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ย <laughs> ใช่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 หมดเลย ยังไม่เปิดจ้า โอ้ยอยากดูหนัง โอ้โห บรรยากาศคนละเรื่องเลย ดูมาด้านนอกโอ้โหคนละโลกเลย เฮ้ยอยากเปิดอยากดูหนังแล้ว
กับสาม เกิดเรามาเราเคยเช็คอินแล้วก็รอบสองก็ไม่ต้อง
อ๋อ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ โอเค ใส่ทุกอย่าง แน่นอนเหรออ่ะไปคนละใบ <laughs> เท่เลย เออ ลดการยื่น อยู่ที่นั่งครับ มาด้วยกันก็ต้องเว้นกันเด้อ ครับ ร้านคอม ไปหมดแล้วเหรอ ไปมันก็ กีตาร์ กลับมาปกติแล้ว ตอนนี้ เที่ยงครึ่ง คนตอนเที่ยงคิดว่าน่าจะทยอยมาอีกเพียบเลย ร้านค้าก็คนเราเพียบ เหมือนวันธรรมดาแล้ว ฟูจิ นั่งใครนั่งมันจริงๆดูระยะห่าง มาด้วยกันนะ ต้องเว้นระยะ แล้วก็โดยรวมก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็มีการจัดแจงระบบต่างๆวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามาทุกคน ตามร้านกาแฟ นั่งได้ ร้านข้าวอะไรนั่งได้ร้านเสื้อผ้า ส่งสมุดเข้าได้หมดแต่ต้องมีสแกนนะ ไม่ต้องเตรียมอะไรตอนแรกผมเข้าใจว่าเราต้องลงแอปลงอะไรไม่ต้อง ก็สแกนที่หน้าร้านเลยก็จะมี QR code สแกนเพื่อว่ามันก็จะเด้งเข้าไป ในเว็บไซต์เลยแล้วก็กด เบอร์โทร กดเบอร์โทรจะเป็นการลงทะเบียนก่อนเข้า ร้านนะเป็นการแท็กว่าเราไปร้านไหนบ้าง ก็ไม่มีปัญหาโดยรวมก็วันนี้ก็คนเยอะปกติ รถก็แห่กันมาเพียบตอนนี้เที่ยงคนแห่กันมาเต็มเลยทุกอย่างก็ดู เข้าสู่โหมดปกติ มาลุ้นตัวเลข ผู้ป่วยกันจะเพิ่มหรือเปล่าหลังจากเปิดระยะ2มา วันนี้มารีวิวแบบเร่งด่วน นางแบบก็เงาหงอยแล้วอยู่คนเดียว ไปดีกว่าเราเจอกัน นะครับ สำหรับการเปิดห้างวันแรกของบอ